มาคั้นมะนาวกันนะคะ แล้วเดี๋ยว เสร็จแล้วก็จะกรองแล้วก็ ใส่ถุงซิปล็อกนะคะ แยกเป็นถุงๆเป็นซองๆขนาด1ช้อนโต๊ะนะคะ ไว้แบ่ง หยิบมาทีละซองมาทำอาหารได้สะดวกนะคะ นี่ค่ะมะนาวเป็นลูกนี่คือล้างอย่างสะอาดเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราซื้อมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะสกปรกเลอะอะไรมาบ้างล้างสะอาดมากเลยนะคะ ล้างหลายๆรอบค่ะ แต่แม่กานใช้ใส่น้ำส้มสายชูไปนะคะ ล้าง แล้วก็ล้างน้ำสะอาดอีกหลายๆรอบนะคะ แล้วก็มาผ่าครึ่งค่ะ ลูกหนึ่งผ่าครึ่งได้เป็น2ชิ้นนะคะ ลูกหนึ่งได้2ชิ้นเนี่ยค่ะ ผ่าแล้วเดี๋ยวมาคั้นด้วยตัวนี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ คั้น นี่น้ำออกมาเลยค่ะ น้ำดีนะเนี่ยลูกเล็กค่ะ คั้นเสร็จแล้วก็มา ใส่ถุงซิปล็อกนะคะ แยกเป็นซองๆเป็น ถุงไปใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะนี่ค่ะ ใส่กล่องนะคะ แล้วไปเดี๋ยวไปแช่ฟรีซไว้ค่ะ นำออกมาใช้ก็สะดวกค่ะ ทีละซองทีละซองนะคะ